เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในช่วงเช้ากันก่อนนะคะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ
ค่ะ
NBT ค่ะเมื่อช่วงเช้านะคะพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็มีการนำคณะผู้บริหารของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะพร้อมด้วยนะคะนางจริยาประสบทรัพย์ค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทำบุญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันก่อตั้ง
อืม
โย
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT ค่ะครบรอบ สามสิบสี่ ปีค่ะ โดยเริ่มจากพิธีสักการะพระพรหมต่อด้วยการสักการะพระพิฆเนศ
ชยามา บูชา
จากนั้นนะคะคณะผู้บริหารและข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการประกอบพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์นะคะจากวัดกุณฑีรุทธารามจำนวนเก้ารูปณห้องส่งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ สำหรับการจัดงานปีนี้เน้นการจัดกิจกรรมภายในองค์กรนะคะก็คือตามมาตรการสาธารณสุขป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะแต่ว่าก็ยังมีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆนำกระเช้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างเช่น ทางสำนักงานประกันสังคม วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพกระทรวงแรงงานและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
และด้วยความห่วงใยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจึงอยากจะขอเชิญชวนประชาชนค่ะหน่วยงานต่างๆผู้มีอุปการะคุณทุกท่านร่วมส่งข้อความอวยพรแสดงความยินดีออนไลน์ได้เลยนะคะผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook Live NBT ทู HD ในช่วงรายการข่าวของเราข่าวเที่ยงแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าหากสะดวกก็ไปในช่วงรายการต่างๆของทางสถานีได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะโดยนางจริยาประสบทรัพย์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ NBT นะคะก็เปิดเผยถึงทิศทางก้าวต่อไปค่ะสำหรับ NBT นะคะบอกว่าจากปีที่ สามสิบสี่ ก็พร้อมที่จะเข้าสู่ปีที่ สามสิบห้า นะคะบอกว่ายังคงเป็นสถานีโทรทัศน์ที่พึ่งของประชาชนค่ะพร้อมกับเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนโยบายภาครัฐที่สำคัญนำเสนอสื่อสารให้ประชาชนอย่างเข้าใจง่ายๆนะคะภายใต้แนวคิด ตรงใจเข้าถึงพึ่งได้ค่ะนอกจากนี้ก็จะเพิ่มความบันเทิงมากขึ้นรวมไปถึงการส่งเสริมการดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ของเรานะคะถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมขึ้นภายในเนื่องจากว่ายังมีสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะคะ
ใช
แล้วก็จะพยายามก็คือการเว้นระยะห่างแล้วก็การสวมใส่หน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ
่ เว้นระยะห่าง ใช่แล้วค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบห้า แบบนี้สถานีโทรทัศน์ NBT ของเราก็ยังคงเป็นสื่อกลางนะคะแล้วก็ยังคงอยู่เคียงข้างประชาชนอย่างต่อเนื่องที่